How to ติดตั้งวอลเปเปอร์ง่ายๆ ด้วยเทคนิคอย่างมืออาชีพ ด้วยกาวยูนิวอล
จากคลิปที่แล้ว
เราทำการลอกผนังเก่าออก ปรับพื้นผิวให้เรียบเสมอกัน ตอนนี้ผนังของเราก็พร้อมที่จะติดวอลเปเปอร์แล้วค่ะ เราเลือกใช้วอลเปเปอร์ลายปะการังสไตล์ Beach House จาก Collection Newport แบรนด์ WallQuest จากประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นวอลเปเปอร์กระดาษ เคลือบอะคริลิก มีสีและลายที่คมชัด น้ำหนักเบากว่าวอลเปเปอร์ประเภทอื่น
การติดตั้งก็ไม่ยาก แถมงานเนี้ยบ เพราะพี่ช่างจากบางกอกวอลเปเปอร์มาบอกเทคนิคด้วยตัวเอง อุปกรณ์ที่ใช้มีตามนี้เลยค่ะ วอลเปเปอร์ ลูกดิ่ง ลูกกลิ้ง มีดคัตเตอร์ ตลับเมตร ไม้บรรทัด ลูกกลิ้งติดวอลเปเปอร์ บันได แผ่นไล่ฟองอากาศ ถังผสมกาว ไม้คน และเคล็ดลับสุดๆที่ทำให้วอลเปเปอร์ของเราติดทนทาน ไม่ลอกร่อน
ก็คือกาวยูนิวอลกาวคุณภาพดีสำหรับติดวอลเปเปอร์
เริ่มจากการใช้ลูกดิ่ง วัดแนวดิ่งแบบนี้ เพื่อให้เราสามารถติดวอลเปเปอร์ได้ตรงตามแนว จากนั้นวัดความสูงจากเพดานจดพื้นด้วยตลับเมตร นำวอลเปเปอร์ที่เลือกไว้มาเทียบลายและตัดวอลเปเปอร์ตามความสูงของผนังที่เราวัดไว้ trick ง่ายๆก็คือ หากวอลเปเปอร์ลายเรียบ เราจะต้องบวกความสูงออกไปอีก 5-10 เซนติเมตร แต่ถ้าวอลเปเปอร์ที่ต้องต่อลายแบบนี้ ให้บวกเพิ่มตามลายวอลเปเปอร์
เทียบลายเสร็จก็ตัดวอลเปเปอร์เตรียมไว้ จากนั้นเราก็มาเตรียมกาวที่ใช้ติดวอลเปเปอร์ ซึ่งงานวอลเปเปอร์จะเนียบหรือสวยงามมากน้อยขนาดไหน กาวคือปัจจัยสำคัญ เราเลือกใช้กาวยูนิวอลซึ่งคุณภาพดี ใช้งานง่าย ราคาไม่สูงมาก ไม่ทำให้เกิดเชื้อรา และช่างติดวอลเปเปอร์มืออาชีพนิยมเลือกใช้ เราจะผสมกาวยูนิวอลเข้ากับน้ำ ซึ่งอัตราส่วนขึ้นอยู่กับชนิดของวอลเปเปอร์ หากเป็นวอลเปเปอร์หลังกระดาษ จะใช้กาว 2 กิโลกรัมต่อน้ำ 3 ลิตร วอลเปเปอร์หลังผ้าจะใช้กาว 2 กิโลกรัมต่อน้ำ 2 ลิตร นำกาวเทลงไปในถังผสม จากนั้นค่อยๆเทน้ำ 3 ลิตร ลงไปคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว
วอลเปเปอร์พร้อม กาวพร้อม
ก็มาถึงการติดวอลเปเปอร์ เราใช้ลูกกลิ้งทากาวให้ทั่วแผ่นวอลเปเปอร์ ขอบผนังด้านบนและด้านล่าง ค่อยๆติดแผ่นวอลเปเปอร์ตามแนวดิ่งที่วัดไว้ พร้อมใช้แผ่นไล่ฟองอากาศออกให้ทั่ว
นำคัตเตอร์กรีดตัดส่วนเกินออก
ทำแบบนี้จนเต็มพื้นที่
ทริคก็คือต้องทากาวที่ขอบเพื่อให้รอยต่อระหว่างแผ่นประสานกันแนบสนิท จากนั้นใช้ลูกกลิ้ง กลิ้งเบาๆตามรอยต่อของแผ่น เมื่อติดตั้งครบก็ทำความสะอาดบริเวณที่เปื้อนกาวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
เป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อไปนี้การติดวอลเปเปอร์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป จะเนรมิตอีกสักกี่ห้องก็ได้ และถ้าจะหาวอลเปเปอร์สวยๆ คุณภาพดี มีแบบให้เลือกมากกว่าหมื่นดีไซน์ ครบจบในที่เดียว ต้องที่บางกอกวอลเปเปอร์ ศูนย์รวมวอลเปเปอร์จากตัวแทนผู้ผลิตวอลเปเปอร์ชั้นนำระดับโลก จากยุโรป อเมริกา และเอเชีย เพื่อตอบโจทย์ทุกการใช้งาน และทุกสไตล์การออกแบบ ทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้ามาเลือกได้ที่โชว์รูมบางกอกวอลเปเปอร์หรือดูคอลเลกชันต่างๆได้ที่ www.bangkokwall.co.th หรือติดตามแฟนเพจ Facebook บางกอกวอลเปเปอร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ